คะเราก็จะมาเดิน อันขุดต้นผักชีเห็นบ่พี่น้อง เอาไว้นะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เวลาเราทำพวกน้ำซุป เบิ่ง ก็ไม่อยากจะถอนหรอกแต่พอดีว่าจะไถที่เห็นไหม ตรงกลางนี่มันก็จะใบเขียวงาม พวกนี้ก็คือมันโดนความเย็นเห็นไหมมันจะออกใบแดงๆนะคะ ดู มันขึ้นเอง ต้องเดินเก็บนะคะ เสียดาย <laughs> มาตากอยู่บนเตาผิงนะคะ เห็นแต่มันหลายๆนี่ยามตากไปพี่น้องเอ้ยได้น้อยเดียวสิบอกให้ยามมันแห้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อค่ะนะคะมื้อนี้ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมกินนะคะตำข้าวปุ้นค่ะตำขนมจีน วันนี้ต้มนานไปหน่อย <laughs> อืม เอฟ ซี มานำหาอีกแล้วว่าเสียไปอีกแล้ว <laughs> มาค่ะ ปกติปุ้ยจะต้มกินแข็งกว่านี้นะ อันนี้ก็อ่อนนุ่มพอดีกินนั่นแหละนะคะ ผักชีนี่ ที่หายไปเนี่ยพาไปคุดผักชีเมียนสวนค่ะพี่น้อง เสียดาย ผักชีหน้าหนาวนะคะ ใบเขาจะออกสีน้ำตาล ตรงกลางๆมันสีเขียว อันนี้วิล่าง เอาแช่ช่องฟิตไว้ทำน้ำซุปแล้วก็จะทำการตากแห้งนะคะยามเฮาบ่ได้เข้าสวนฝนตกหิมะลง อากาศหนาว ฟีนขี้ข้านจะได้มีใช้นะ <laughs> อืมช่วงนี้จะเริ่มการเพาะปลูกนะคะ ต้องทำการเพาะเม็ดกล้าอืมปุ๋ยมักหลายๆนะคะ อันกุ้งกล้ามแดงนะคะ กุ้งเคฟิชนะคะ เนี่ยกำลังไข่เนี่ยมันกำลังแสบตากินค่ะ อืมดูหัว เห็นไหมไข่กุ้งอืมทำไมเนี่ยผักชี ผักสลัด ปิดตากบนเตาผิงอย่างนี้แหละนะคะพี่น้อง ถ้าท่านผู้ชมนะคะ กินผักชีกับตำขนมจีนเรียบร้อยแล้วนะคะกับผ้ามาเบิงที่ปิดตากไว้เอ็นบ่ มันเริ่มจะแห้งแล้วถ้ามันแห้งสักนิดนี่โอ้ยแห้งเหลือหน่อยลง นี่แหละนะคะ วิถีชีวิตนะคะ ในต่างแดนนะคะ เสียดายพี่น้อง กว่าสิปลูกได้นะคะ ถึงบ่ได้ปลูกมันขึ้นเองก็เสียดายคือเก่าล่ะค่ะนะคะ ซื้อก็บ่แม่นว่ามันสิถูกเด้อ แล้วก็ยาม เขาขายก็ส่วนใหญ่บ่ได้ขายทั้งหากเขาตัดแต่ยอดนะคะ มาขาย ตัดแต่ใบมาขาย อันนี้นะ เราเก็บไว้ใช้ได้นานกันเลยทีเดียว มีความหอมนะคะนี่กินผักชีทั้งนั้นค่ะนะคะ เราก็จะมีทั้งแบบแช่แข็งนะคะ แล้วก็แบบตากแห้งไว้ใช้นะคะ บ๊ายบาย